ครับเพื่อนๆ สวัสดีวันที่18ครับผม โอ้ตามผึ้งมา ผึ้งออกขี้ออกเขี้ยวพอดีครับผมเพื่อน เห็นรัง น่าจะเป็นผึ้ง นางฟ้าครับผม เห็นบินมาทางนี้ก็คิดว่ามาคอนเก่าแน่นอนครับผม แต่คอนเก่ารังใหญ่ครับ นี่ครับผมเคยเอาตรงนี้ ที่ว่าจำได้ที่ไม่มีน้ำ หัวน้ำใหญ่แต่น้ำฝ่อกำลังจะมาเพื่อน ออกขี้ออกเขี้ยวเต็มเลยครับ มองเห็นรังแล้วคิดว่านางฟ้าแล้วครับ ไปครับผมเดี๋ยวทำครบก่อน หัวน้ำ ปองๆอยู่ครับ นี่ครับคอนที่ผมเคยเอา ไม้ต้นไผ่ครับผมใครจำได้ ครับผมเดี๋ยวทำครบ เอายากหน่อยกอไผ่ รกครับเพื่อน เข้ามาต้องถือไม้ถือมีดเข้ามาผม กว่าจะตามเจอรังนี้ มันรกครับเห็นออกขี้ออกเยี่ยวพอดีฟุกไปเลย เดี๋ยวทำครบก่อนครับ ไปครับครบเสร็จแล้วทำครบเล็กครับผมยืดหน่อย เพราะว่าฝน ดูครับรกไม่รก รกไม่รก เข้าหลังเรียบร้อยแล้วครับ แต่หัวน้ำอุ้มๆอยู่แต่จะเอายากหน่อยครับผมไผ่หนาม ไปครับผมจุดครบเข้าเลย เสียงฟ้าร้องคมๆแล้วครับ ใส่ควันก่อนครับผม โอ้โห ไผ่น้ำจะขึ้นยังไงแล้วเนี่ย ไผ่ผุด้วยครับเขาเผา โอ้ โหนางฟ้า น้ำสวยด้วยเพื่อน อันนี้มาเหยียบขึ้นครับผม โอ้ ไม้ที่ขึ้นครับ มันอยู่อะไรอย่างนี้ ไปครับ นะครบเริ่มดับแล้วครับ ไปครับเอาเรียวๆเลยครับผม โอ้มันเอายาก โอ้น้ำ อะไรอยู่เพื่อน เดี๋ยว สร้างน้ำเลยครับผม ไถน้ำ ค่อยๆครับผมอันตราย โอ้น้ำเพื่อน นางฟ้าพอดีครับ ครับหัวน้ำ โอ้งามเลยเพื่อน เสียงครบไปก่อน หัวน้ำครับผม เยี่ยมอีกแล้วครับรังนี้รังไม่โตพอได้ครับผม โอ้ มุมกล้องอาจไม่เห็นนะครับ น่าจะเห็นเพื่อนๆ ตัดครับผม ไผ่ผุอยู่นานไม่ได้ครับ ไผ่ผุ ไผ่ผุไผ่ผุ ขอครับเพื่อนๆ โอ้มาอยู่คอนเก่า ฝูงเล็กลงครับผม น่าจะเป็นคนละฝูงครับ เกสร ตามจากดอกหญ้าสีขาวครับ แล้วก็เห็นตอมดอกอันนี้ด้วย กุหลาบแร้งครับผม น่าจะใช่แหละเกสร ดำๆม่วงๆครับ ใช่ครับผม เกสรเยอะอยู่ ขอเก็บเกสรก่อนครับ ขอลังก่อนนะครับ เกะกะ เอาน้ำไม่ได้ครับผม เดี๋ยวน้ำร่วง น้ำร่วงครับ นางฟ้า นางฟ้าชอบซุ่มครับผม เก็บตัวอ่อนก่อนครับ โอเค แต่ละรังเอายากครับเพื่อนๆต้องขออภัย เอายากจริงๆรังนี้เกือบไม่เจอแล้วครับพอดีออกขี้ออกเยี่ยว เดี๋ยวเรื่องเกสรก่อนครับ เกสรก่อน เกสรค่อนข้างเยอะอยู่ โอ้น้ำไหลโจกเลยครับ นี่ครับผม ได้ละ ขึ้นไม่ถึงโคนเลยครับเพื่อน เดี๋ยวไอ้นี่พาล่วง เพราะมีสนาม ต้องทำมือเดียวครับผมเพื่อน โอ้ พอครับ เล่นหน่อย โอเค เก็บดีนะครับ กลัวถึงรั่ว กลัวถึงรั่วครับ ไปเพื่อนลงครับผม โอ้โห เก่งจนตะคริวจะกินแล้วครับ ครับผมเพื่อน น้ำสวยอยู่ครับ นู่นครับมืดมาแล้ว เริ่มจะลงเม็ดแล้วครับ นู่นครับมืดตื้อมาเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับผม โอ้ร้อน เก็บของก่อนครับผม มืดมาเชีย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆมืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว ลงเม็ดปล่อยๆมาหน่อยนึงครับผม น่าจะได้รังเดียวนี่แหละครับวันนี้ ไปครับผม